สวัสดีค่ะ ไม่ได้มาขายอาหารนะคะ <laughs> เป็นการเตรียมงานค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมงาน ก็เป็นอาหารที่เราทำเนี่ยคือข้าวมันไก่สำหรับเช้าที่จะถวายพระอาจารย์และคณะสงฆ์นะคะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ แล้วก็พวกเราเนี่ยค่ะ ก็ เป็นอาหารที่ทุกคนโหวตว่า อยากทานก็โอเคจัดไป <laughs> แต่ว่าวิธีการทำตาก็เคย บอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่เอ๋แปะลิงก์ให้ดูนะคะ แล้วก็ <laughs> สภาพ <laughs> พี่เอ๋บอกว่าอยากสื่อสารอะตามใจ เริ่มกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ทีมเรียวทุกคนก็มารุมช่วยกัน เดี๋ยวพี่เอ๋มีภาพให้ชมเนาะ วันที่เตรียมงานตาทำ ข้าวราดหมูกระเทียมกับไข่พะโล้นะคะ วันนี้ตาก็ทำหมูกระเทียมเรียบร้อย พอถึงเวลา ตาก็จะให้พี่รักอุ่นให้นะคะ แล้วก็ข้าวมันไก่ตอนเช้า เรียบร้อย สภาพ สำหรับ เจ้าหน้าที่ก็น่าจะประมาณ 400 นะคะ แล้วก็ เบ็ดเสร็จ 2 วันน่ะ 1,000 กว่ากล่อง ต้องอนุโมทนานะคะ ผู้ที่กระทำจาคะมา ไม่ว่าจะเป็นพี่จริยา พี่ต่างๆขอโทษนะคะ ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ หลายท่านที่ก็ ถวาย มาร่วมกันนะคะ ก็แต่ถ้าท่านใดสนใจจาคะก็ยังได้อยู่นะคะ อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้นะคะ รักค่ะ